คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของปู่เมืองมหาค่ะ
ครับ ครับ
น้ำเชียตามปู่มาได้สามงวด เขาหมดทุกงวดค่ะ อันน้ำเชียเห็นในคอมเมนต์ไหม
ครับผม
ว่าอ่าปู่เมืองมหานี่อัน FC เพิ่นได้ได้อยู่ได้กินนำปู่เมืองมหาค่ะ
โอ้ ครับผมดีใจน้ำพี่น้ำน้องเด้อครับผม
แม่นเลขตารางเพิ่นเกี่ยวเอา ค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขปู่น้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ให้ตัวเลขทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง FC เป็นแนวทางอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียในเด้อค่ะ ไปฟังปู่กันเลยเด้อค่ะว่า เลขตั้งหลักปู่สิตัวใดเนาะ
ครับผม ชุดเต็ม
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้า
ปูกรารนมัสการครับผม
เจริญพรจ้ามาเชียร์
ปู่อัน
ว่า
เลขตารางปู่น่ะ เข้าสามตัวเลยเนาะปู่เนาะ
อ่าเลขตารางมันมันมันเข่าเหมือนกันนะเลขตาราง
ค่ะ ป้าดน้ำเชี่ยตามปู่มาสามงวดเขาหมดทุกงวดค่ะปู่
อืม แต่ว่าพยายามให้สังเกตมองอันนะมองที่ตรงที่มันเข่าไอ้ที่ซุ้มผู้ผู้ตัดผู้หยังนี่ก็ให้พยายามเบิ่งดี
ครับ
เพราะมันตัดมันบ่แน่แต่ว่าไอ้ที่ชุดเต็มชุดนั้นมาชุดแรกเลยนะพยายามเบิ่งไอ้มันจับปูแล้วก็ประมาณ
แม่น
หกหกหางแปดหางเนี่ยบนน่ะล่างกับสี่หางห้าหางนั่นแหละอยู่เบิ่งอยู่หมองเนี่ยพยายามจับจุดให้ได้
อืม ค่ะ อันตารางชุดแรกบ่เถาะ
ครับคล้ายๆปู่เจ้ามาหาหกหางอะนะ ที่บ่ทันได้ตัดมาโค้งสุดท้ายอะ
อืม ค่ะ
เป็นโค้งแรกอะน่าสนใจเด้อครับพี่น้อง ปู่ก็แนะนำนี่ครับบางคนเพิ่นก็เกี่ยวเอาเนาะ
อืม มันเข้าเนาะ ค่ะ
ครับ
มันมันมันเป็นเลขที่มาน้ำกันในในหันในหันน่ะเพราะผลกันล่างมันแค่อุบลลางน้ำกัน
ค่ะ อัน
อยู่ในหัน
พี่น้องถามสมุดบัญชีเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิลงในคลิปให้เด้อค่ะ ปู่
ลงลงแบบใดลงแบบไอ้หนาหนาคิดได้ติ
ค่ะ
มันบ่ผิดหยังติ
เออ
บ่บ่เป็นหยังดอกมั้งปู่ลง
ครับ
บอก
ในช่องน่ะค่ะ
เออเพิ่นอยากทำพี่น้องอยากทำบุญปู่
อืมผู้ใดผู้ใดอยากได้เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นไปเลยบ่ได้ติ
โอ้ เอาจั่งซั้นก็ได้ค่ะปู่
อ่า
อันคือจั่งซุเที่ยเพิ่นโทรมานำเชียบอกเพิ่นไปอะค่ะ
เออ เออนั่นแหละผู้ใดอยากได้เพิ่นโทรมาถามก็บอกเพิ่นไปโลดนั่น
ได้ได้ได้ค่ะ
หรือจะส่งส่งเข้าไปในไลน์นั่นกัน
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะก็ซั้นบ่ต้องเอาลงเนาะปู่เนาะ
ปู่เป็นห่วงครับผม
เออเอาลงไปแล้วมันเสี่ยงกับไอ้ช่องมันก็สิบ่ดีปานใด
อ๋อค่ะ เอาค่ะปู่ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาหกห้าน้ำเชียขอเด้อค่ะ ปู่บาดนี้เลขตั้งหลักก่อนค่ะ
อ่า
บน
บน เอาชุดเต็มเนาะตอนแรก
ชุด
ค่ะ
แปดตัว
ค่ะ
ชุดเต็ม
แปดตัวสองแถวแถวแรกอะเจ็ดแปดห้าสอง
เจ็ดแปดห้าสอง
แถวสองสามศูนย์หกเก้า
สามศูนย์หกเก้า
อืมเอาเอาเด่นเอาวิ่งว่า
ครับผม
เอาค่ะปู่
หรือจับคู่หรือสิจับคู่เลย
เอาเด่นก่อนปูวิ่งก่อน ครับผม
อ่าเด่นบนหกกับเจ็ดวิ่งหก
หกกับเจ็ดวิ่งหก
อ่าแล้วก็จับคู่
จับคู่บน
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
แปดหก
แปดหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หกสองสองหก
หกสองสองหก
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ห้าหก
ห้าหก
อ้าวต่อไปก็เป็นชุดล่าง
ชุดล่าง เด่นล่าง
หนึ่งล่าง
ปูปูมีตารางคือเก่าบ่ครับผมข้างล่างคือใส่คือใส่น้ำกันครับผม
นะ ไอ้ก็ก็มันก็มีของมันต่างหาก
โอ้ครับผมเลขเลขตั้งหลักข้างล่างครับผม
อ่าล่าง เอาเดเด่นสามกับหกวิ่งสาม
ครับผม สามกับหกวิ่งสาม
อ่า แล้วก็จับคู่
จับคู่
หกสามสามหก
หกสามสามหก
แปดสาม
แปดสาม
เก้าสามสามเก้า
เก้าสามสามเก้า
อ่าจบ
หกสามสามหกใช่ไหมปูกลับพร้อม
ครับครับพร้อมครับครับให้พร้อมเลย มันตั้งที่ว่าเป็นนั่นยาก
ครับเอาปูแล้วที่เป็นอันที่เป็นตารางอันเรียงกันนะครับผมข้างล่างอันมีตัวใดแน่ครับผม
มันมี แต่ตารางตารางสิให้เอาตอนที่คลิปเอาซี่โตแหม
อ๋อครับผม ตอนเหลือ
แต่ซี่โตครับครับเน้นให้นะ เอาพร้อมกันตอนตอนนั้น
ครับ ได้ครับปู
ของน้ำเชี่ยอยากได้ซี่โตแม่นว่าล่ะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ของน้ำเชี่ย
ปู่
ซี่โตเดี๋ยวเอาไว้ไปให้อีกคลิปหนึงแล้วก็ครับตอนก็ตัวเน้น
ครับผม
สามตัวเนี่ยปูว่าสิหยุดไว้ก่อนเพราะมันมันบ่ทันนิ่งปานใด
อืม
ปูก็เลยสิว่าสิหยุดไว้ก่อนให้มันนิ่งจักหน่อยก่อนจังสิให้ไม้ให้ไม้สามตัวน่ะ
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ปูเน้นไปน้ำเชีย
เอ่อตอนนี้เอาเอาจะเอาพอจะได้สองตัวไปไปกันก่อน
ชุดเต็มก่อนเนาะครับปู
อ่าชุดเต็มชุดเอสองตัวนี่ก่อนสามตัวนี่ปูอันนี้ดีๆก่อนพอสามตัวปูเพิ่งจะเฮ็ดมันหลักร้อยมันบ่มันบ่ทันนิ่งปานใด
อันอันเน้นตัวไหนค่ะ ปู่บน
กะจังว่าสิเน้นพร้อมต้องให้สี่ตัวน่ะ
อ๋อ
อ๋อรอมือพุ่น
ครับ รอให้เหลือ
จ้า
สี่ตัว
ค่ะ
อ๋อ
น้ำเชี่ยพร้อมสินั่นแต่ไหนก็โทรมาเลย
ค่ะปู่
ปูเอ้ยปูพิจารณาครับก่อนครับผม
ค่ะห้าขาลืมตัวทด
ครับเอา
เอาค่ะ ปู่น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะบาดนี้
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
สาธุค่ะปู่
ครับผม
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่สิมาเน้นให้อีกเนาะ
ครับผม
ค่ะ พร้อมกับเลขอ่า เกี่ยวกันเนาะ
ใช่ เลขที่ว่าเหลืออยู่สี่ตัวเนาะเลขตั้งหลัก
ค่ะ
ที่พี่น้องสามารถที่จะจับนอกเหนือจากปูก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวทางเบิ่งครับ
ค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ติดปู่เพิ่นได้
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้ปลดหนี้พร้อมค่ะ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกให้ฟังพร้อม
ดีใจ โอ้ดีใจ
เทิงใต้คอมเมนต์พร้อม
ครับ
ค่ะ มีคนเพิ่นจอบเบิ่งเพิ่นแบบอันเล็งเบิ่งอยู่เดะว่าสำนักใดน้อจ้า
แม่นมันคือดวงแล้วก็ความนั่นเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่
โชคดีของเพิ่น
ค่ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียอ่า ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์65ก็ขอให้เพิ่นถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะ ทุกๆงวดค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ